ที่นี่เนี่ยก็คือ ภูบอนไซพัทยานะคะเขามีบอนไซด้วย ที่เขาทำมูลไส้เดือนอัดเม็ดก็คือว่าเขาจะมาใส่บอนไซเนี่ยแหละค่ะ แล้วหลังจากที่ทำแล้วก็มันก็ได้ผลดีก็เลยทำขายด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำแล้วก็จะมาขอความรู้ของ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณภูนะคะ เป็นเจ้าของสวนบอนไซก็คือเพื่อนของเรานี่เองนะคะสวนบอนไซนี่นอกจากจะมีบอนไซอันสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพ หรือเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ของเราซึ่งเหมาะกับเรามากเลย มีอะไรนะคะคุณภู
อันนี้อันนี้เป็นน้ำยาทาซากต้นไม้ทำรักษาซากต้นไม้เรียกว่าลามซัลเฟอร์
ทายังไงอะ
อ่าถ้า
ทายังไง
อันให้ดูคุณเอ๋ยก็ให้ดูดูตัวอย่างครับ
อ่ะไปดูดู
ไหนอะ
ตัวอย่างครับ มันจะแบ่งแยกเซลล์ให้เห็นชัดนี่ครับว่าตรงที่มันเป็นเนื้อเป็นเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเปลือกอยู่ไอ้ส่วนที่ไม่เป็นเนื้อเป็นมันจะเป็นแห้งเป็นเปลือกไม้ธรรมดา
อ๋อ
ก็คือตรงนี้ที่ทาไว้
รักษาให้มันแข็งให้มันให้ให้มันแข็งแรง
ให้มันแข็งแรง
แล้วแล้วถ้าทาแล้วไป
ให้มันให้มันแข็งให้
ไม่มีเชื้อ
โดน
มันทน
โรค
อ่าไม่มี
ไปโดนตรงเนี้ย
เข้ามากิน
เชื้อโรค อะไรนะ
ถ้าทาแล้วไปโดนในกิ่งเนี้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเพราะมันออร์แกนิกมันมันก็มันมันไม่มีปุ๋ยอยู่แล้วมันเป็นด่างอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อเป็นออร์แกนิกอันนี้ก็คือสินค้าตัวแรกนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นวัสดุปลูก มูลไส้เดือนผสมใบก้ามปู หมักปุ๋ยปลาอัดเม็ด
มันมันจะช่วยให้ต้นไม้เรางอกงามยังไงคะอันเนี้ย
โอ้อันนี้อ่ะอันนี้ก็มันเป็นอาหารให้ต้นไม้
อืมนี่ยัง
วิตามินรวม
วิตามินรวม
คือวิตามินรวม
วิตามินรวมผมผมหมักไว้เนี่ย
ขั้นตอนทำคร่าวๆนะคะ
พอมาถึงปุ๊บผมก็มาใส่นี่เลย
อืม
หมายถึงว่ามีใบก้ามปูหมักไว้
หมักกับมูลไส้อ่ะแล้วมาผสมกับมูลไส้เดือน
ปูไส้เดือน
อ่าแล้วก็จะมีเอ่อ มีสูตรลับของทางสวนอีกนิดหน่อยที่วัตถุล้วนๆแต่เป็นสูตรเกี่ยวกับการหมักที่เราเตรียมไว้อะเพิ่มให้มันให้หน่อยทีนี้เอามาปุ๊บมาผสมเราก็มาใส่เครื่องอัดเม็ดเนี้ยมันก็จะ
โอ้โห อ่า
ใส่ออกมาไป
ออกมาเป็นเม็ดเมื่อกี้นี้
แล้วมันจะแห้งไหมไม่แห้งใช่ไหม
นั่นไงผมตากไว้ตรงนั้นเต็มเลย
ต้องให้มันเราต้องตากให้แห้งก่อน
ต้อง ทำแห้งอ่ะ ขนส่งง่ายเวลาคุณก้องใช้ก็สะดวกสะอาด
อ๋อ
สำหรับคนที่ใช้ เพราะว่าไอ้วัสดุปลูกของผมตัวเนี้ยมันสามารถใช้ได้กับโรยหน้าก็ได้สมมติเราไม่เปลี่ยนกระถางใช่ไหมเราใส่ไปข้างหน้าเลยเราวางไว้เฉยๆเลยแล้วเดี๋ยวเรารดน้ำก็กลายเป็นเขาเรียกว่าปุ๋ยละลายช้า slow release อยู่แล้วไงเรารดน้ำมันก็ค่อยๆกินไปเรื่อยๆอ่าน้ำเรื่อยๆแต่วันไหนถ้าคิดว่าเราจะรื้อต้นไม้มาเปลี่ยนกระถางใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจ น้ำซึมไปเรื่อย
อ่า
เราก็เอาเม็ดตัวเนี้ยมาผสมผสมผสมกับวัสดุปลูกที่เราอยากจะปลูกอยู่แล้ว
อยู่ในดินเลย
สมมติเราต้องใส่ขุยมะพร้าวใส่ สะมันร้อยสูตรพันสูตรแหละใช่ป่ะเพราะนั้นนะคนจะใช้สูตรอะไรก็ไม่รู้แต่คุณเอาเนี่ยใส่ไปด้วยเพราะตัวนี้คืออาหารของมันไม่ใช่ปุ๋ยนะแต่มันมีธาตุอาหารเยอะมาก ใช่ไหมมันมีธาตุอาหารทุกอย่างเลยดีกว่าเพราะมันเป็นออร์แกนิก
อืม
ใช่ไหมพอนี้พอเสร็จปุ๊บถามว่าต้นไม้กินไหมมันกินอยู่แล้วเพราะว่ามันโดนไส้เดือนมันย่อยมาเป็นอาหารของต้นไม้พร้อม
ใช่
รากมันก็จะมาวิ่งมาหาไอ้เม็ดเนี้ย
ๆอืม
มากินตัวนี้โอเคอีกวิธีหนึ่งก็คืออาจจะลองก้นกระถางแต่ใครจะไปที่ไหนซึ่งวัสดุปลูกผมเนี่ยมันทำได้ทุก
เพราะว่า
สัดส่วนของต้นของกระถางต้นไม้เลย
อ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ปุ๋ย
ืม
ซึ่งถ้าเป็นปุ๋ยเนี่ยเราใส่ไปปุ๊บอีกเราลดปุ๊บละลายปั๊บพรุ่งนี้ปุ๋ยมันหมดแล้ว
มาใหม่
อ่า
เหมือนมันไปมันไป spark ต้นไม้ให้พุ่งให้พุ่งอ่ะมันคือมันเอาสารอาหารไปพุ่งปุ๊บแต่มันก็หมดไม่มีอะไรกินแต่ว่า
แป๊บเดียว
มันเป็นยากระตุ้นนี่หว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีอะครับมันก็เป็นแค่เพียงยากระตุ้นให้ต้นไม้มันยืดให้ต้นไม้มันดู
ใช่
มันต้องเอาเรื่อยมันต้องกินเรื่อย
โต แต่สักพักใช่แต่สักพักในต้นไม้มันก็จะทรุดโทรมพอต้นไม้ทรุดโทรมไปเนี่ยแมลงมันก็จะเริ่มลุกินตามกฎของธรรมชาติปกติ
ๆไม่แข็งแรง อืม
ใช่ไหมครับเพราะต้นแมลงเนี่ยมันมาเพราะว่ามันรู้ว่าต้นไม้โทรมมันจะมาย่อยมันจะมากินมันจะย่อยเพราะมันก็เพื่อเป็นอาหารแล้วก็กลับไปเป็นดินนะครับเป็นเป็นเป็นมันเป็นวัฏจักรปกติอยู่แล้วแต่ทีนี้ถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยถ้าเราโรยมูลไส้เดือนเข้าไปในในตัวมูลไส้เดือนจริงๆมันจะมีไข่ของมูลไส้เดือนอยู่แล้วด้วย
อ่า
เราโรยไปสักพักอะสักพักเดี๋ยวไส้เดือนมันจะมาเองคือไข่เดี๋ยวมันก็เพาะเดี๋ยวมันก็เกิดมันก็จะย่อยดินเราให้อยู่แล้วคือ
มันก็โอ้
อ๋อ
คือสิ่งที่ทำไมคนเขาแนะนำให้ใช้มูลไส้เดือนเพราะว่าเมื่อเราใส่มูลไส้เดือนเข้าไปเนี่ยเราเราไม่ได้ได้แค่มูลไส้เดือนเราจะได้ไข่มันด้วยเราจะได้ไส้เดือนไปด้วย
เราได้ไส้เดือนด้วย อืมอืม
แล้วเดี๋ยวไส้เดือนก็จะโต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 ตามปกติแหละครับ
อืม
มันก็ชอบความชื้นมันก็อยู่ได้
อืม
นะแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเพาะเลี้ยงไส้เดือนมันก็ต้องเป็นลักษณะสไตล์แบบนี้
กลายมาเป็นคอนโดไส้เดือน
มาดูไส้เดือนนะครับในไส้เดือน
คนที่คิดนี่คิดได้ยังไงคะเนี่ยเข้าใจคิดไหม
ที่ได้
ใครเนาะ
แล้วที่บอกว่าปั่นคือ
นี่ก็น้อยเนี่ยน้อยดูนี่ครับเนี่ยไส้เดือนเห็นไหมครับไส้เดือนเห็นไหม
ที่ปั่นคือปั่นอย่างนี้เหรอคุณครู
โอ้
ครับนี่คือตัวไส้เดือน
อันมันมันมีสายพันธุ์ไหมคะ
นี่ครับสายพันธุ์มัน
พันอะไรนะ
พันธุ์ เอ เอฟ คือพันธุ์ American Knife Color ก็คือมันจะเป็นสีม่วงๆนิดนึงมันจะกินเก่งและจะโตไว
อ๋อ
แล้วไอ้ดินดินพวกเนี้ยเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรหรือว่าอะไร
ไม่ใช่
น้ำมูลมูลวัวนม
เป็นมูลวัวหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ทั้งทั้งหมดเป็นมูลวัวนมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ของผมอะของผมมันจะมีสูตรพิเศษอีกผมก็จะหมักอาหารให้เพิ่มให้มันกินอีกนิดนึงก็คือ
เช่น
ผมมีปุ๋ยปลาหมักของผมเก่าๆผมก็จะมาทิ้งให้มันกิน
อ๋อ
อ่าของผมจะมีแต่มันแล้วแต่คนบางคนก็เอาพืชผักที่เราทำกับข้าวใส่มันกิน
อ๋อ
อ๋อ คือทำไมต้องทำแบบนี้เพราะประหยัดพื้นที่
อืม ประหยัดพื้นที่แล้วก็ manage ง่าย
อ๋อใช่
เราสามารถเป็นกระมังมาคลุกมาเทมาอะไรมันมันเดินไปผลไปง่ายแต่ถ้าในวงบ่อเนี่ยมันก็ต้องมีการร่อน
จริงจริง
ต้องต้องทำกระมังในการร่อนมันขึ้นมาเพราะมันแห้งปุ๊บก็ร่อน แต่ถ้าทำในบ่อเนี่ยมันจะดีอย่างนึงได้น้ำมูลไส้เดือนไปด้วยเพราะบ่อเนี่ยเราจะเจาะรูเล็กๆไว้เวลาเราเราลดน้ำให้มันอ่ะใช่ไหม
เอาน้ำออกมา
พอลดน้ำให้มันมันจะมีน้ำออกมาเพราะในในทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกน้ำมูลไส้เดือนอ่ะน้ำฉี่ไส้เดือนอ่ะ
แล้วทำอะไรได้
อันนั้นเนี่ยเอาไว้พ่นเป็นเป็นปุ๋ยพ่นทางใบ
อ๋อเป็นปุ๋ยทางใบ
ใช่มันเป็นปุ๋ยทางใบแต่ผมมาได้น้ำจากมันนะผมก็เอาไปหมักจุลินทรีย์ต่อคือในหนึ่งเดือนเนี่ยในสสองอาทิตย์แรกแรกเนี่ยเราจะ ต้องรดน้ำให้เขาบ้าง
อ๋อ แล้ว
เหมือนเหมือนตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยเพิ่งเพิ่งทำไปเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบเนี้ยครับ เนี่ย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 แรกเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆแล้วเนี่ยคุณก้องเนี่ยแป๊บเดียวมันก็กินได้ขนาดนี้แล้วเห็นไหม เนี่ยจากจากมูลไส้เดือนที่เดี๋ยวผมพาไปดูมูลไส้เดือนอันนี้นี่คืออาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เองเนี่ยขี้วัวสองอาทิตย์จนจน มันย่อยจนมาเป็นเนี่ยมูลไส้เดือนมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ ก็เป็นออกมาเป็นแบบขาวๆข้างบนนี่ละ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยคือมูลไส้เดือนเม็ด
อ๋อนี่แค่สองอาทิตย์เองเหรอคะเนี่ย
เนี่ยมูลไส้เดือนเม็ดมันจะยาวๆเห็นไหมครับ
อืมอืมอืม
เนี่ยมูลไส้เดือนเม็ดมันจะยาวๆอย่างนี้เนี่ย
สองโอ้สองอาทิตย์เอง
นี่คือมูลนี่คือสองอาทิตย์อีกสองอาทิตย์เราก็จะร่อนได้แล้ว ก็ร่อนก็ไปเข้าเครื่องตัวนู้นอย่าเพิ่งก็อย่าเพิ่ง
มันอ๋อม
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมฮะคือ คือเวลาเราทานเราก็ใส่กระมังที่มันแห้งเราใส่เข้าไป มูลไส้เดือนมันก็จะออกตามรูเล็กนี่ พอเราออกมานี่เสร็จปุ๊บตรงนี้มันจะรูใหญ่กว่าใช่ไหมฮะ ไอเนี่ยมันจะออกไข่มันมาด้วย
อ๋อเหรอ
มันแล้วก็ตัวอ่อนมันจะออกมาช่องนี้ไอชุดเนี้ยเราเก็บไปเลี้ยงต่อ
อ๋อ อ๋อ
เอากลับไปเลี้ยงต่อแต่ไอที่มันไหลมาจากทางเนี้ยมันจะเป็นแค่เพียงมูลไส้เดือนชิ้นเล็กๆส่วนตัวไส้เดือนมันก็จะออกทางนี้ครับ
อ๋อไส้เดือนออกนี้อันนี้ไข่ออกทางนี้
เอา ใช่แล้วตัวเราก็กระมังมาลองไว้ไส้เดือนก็จะอยู่อย่างเงี้ยกับกับขี้วัวที่มันกินไม่หมด
กลับไปเลี้ยงต่อ เอาไปเลี้ยงต่อ
ใช่แล้วเอาชุดเนี้ยเอาไปใส่กระมังก็ทำรูทีนแบบนี้ไปเรื่อย
แล้วแล้วตรงเนี้ยเอาอะไรรองไม่มีรอง
ๆมีครับ ตรงนี้ตรง
ก็ ก็ลองเป็นดินไปเป็นปูเป็น
ตรงนี้ตรงนี้เราก็เอากระมังเล็กๆมาลองผมมีผ้าอยู่ครับนะผ้าอยู่ข้างหลังผมก็จะปูผ้าออกมา
แล้วก็มากองใส่ถุง
พอเสร็จปุ๊บเราก็พอวันนี้ปั่นช้อนเราก็ทิ้งไว้วันหนึ่งให้มันแห้งๆนิดๆแล้วเช้ามาเราก็เก็บเลย
อ๋อต้อง
ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อ
วิ่งได้เท่าไหร่
มูลไส้เดือนอันนี้นะคะ มูลไส้เดือนผสมใบก้ามปูอัดเม็ดนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองก้นหลุมไปผสมร่วมกับของของเราที่เรามีอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวก็คอยมาดูกันนะคะว่า จะทำให้ต้นไม้เรางอกงามขนาดไหนนะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้ มูลไส้เดือน หรือว่าได้ ตัวที่เป็นมูลไส้เดือนอัดเม็ดนี่นะคะ ก็ติดต่อได้ที่ภูบอนไซพัทยาเลยค่ะ ตอนนี้ดูบอนไซสวยๆนะคะ สามารถมาซื้อหาได้ที่นี่นะคะ
ที่มาได้เป็นมูลไส้เดือนใช่ไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณเก้ากระสอบ